ภาพล่าสุดของติ๋ม เพ็ญพรไม่เหลือเค้าเดิมแล้ว ล่าสุดนี้ย้อนกลับไป 40 ปีที่ผ่านมาค่ะ ติ๋ม เพ็ญพรเองอยู่บนปกนิตยสารดังๆมาหลายเล่ม เธอเคยเป็นนางแบบในยุคเดียวกันกับตุ๋ยนวลปราง ตรีชิตค่ะ สำหรับชีวิตปัจจุบันของเธอเองนั้นนะคะ หลังจากที่ปัจจุบันเนี่ยก็ห่างหายไปจากวงการนาน ปัจจุบันเธออายุ 68 ปีแล้วค่ะ หลังจากที่พลิกผันชีวิตไร้งาน จัดห้องเสื้อที่เคยทำปิดลงตัวไปก็ย้ายไปอยู่บนเขา อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นานกว่า 5 ปีค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นไปบวชชีสุดท้าย ก็บวชได้ไม่นานต้องออกมาดูแลครอบครัวหลายชีวิต นอกจากนี้เองก็ออกมาอยู่ห้องเช่าที่กรุงเทพในราคา 3,000 ไร้คนดูแล ทั้งยังมีปัญหาสุขภาพอีกหลายอย่างกันเลย โดยทั้งนี้นะคะก่อนหน้านี้เมื่อไม่นานมานี้ทางด้านของดาวมยุรีเอง เป็นนักร้องนักแสดงก็ได้เข้าไปเยี่ยมเยียนและมอบน้ำใจเนี่ยเป็นกำลังใจให้ค่ะ ซึ่งก็เป็นเงินจำนวนหนึ่งต้องบอกว่าชีวิตของเธอนั้น ปัจจุบันเนี่ยก็ค่อนข้างแย่เหมือนกันแล้วค่ะ ยังไงทางทีมงานเองเนี่ยก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยค่ะ